80 โลนะครับทั้งหมด80 โล ขอบคุณผู้รับชมทั้งหมด110 ท่านนะครับ110 ท่านที่ชมอยู่ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ การแข่งขันจักรยานลิกอร์เรสซิ่งนะครับ นี่ครับ นักปั่นที่มาวันนี้ทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดรุ่นผู้ชายที่ประมาณ80 ลำนะครับรุ่นผู้ชายนะ ขาเดินซ้ายนะขาเดินซ้าย ซ้ายซ้าย สุดนะครับสุด สองลำหน้าหนีไปสามลำนะครับอยู่หน้าสุดนะสามลำนะครับ สามลำอยู่หน้านะครับ ยิงไปอีกหนึ่งลำนะครับไปอีกหนึ่งลำนะครับ ข้างหน้าเดี๋ยวเราค่อยมาไล่ดูนะครับดูกลุ่มหลังก่อนนะครับดูกลุ่มหลังก่อนครับกลุ่มหลังยิงนะครับไปห้าลำที่ห้าไปผ่านไปนะครับ ผ่านไปลำที่ห้าแล้วนะครับ ตอนนี้กลุ่มหลังก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับอยู่เหมือนเดิมนะครับ ระยะทางตอนนี้เราปั่นไปแล้ว20 กิโลเมตรนะครับ ความเร็วที่43นะครับ สุดครับสุดครับ สุดติ่งกระดิ่งแมว ครับได้ยินเสียงลมต้องขออภัยนะครับเพราะว่า เสื้อที่ผมใส่อยู่มันขูดกับไมค์ไวเลสนะครับ ถ้าได้ยินเสียงพวกแป๊กๆมันไม่ได้เป็นไรนะครับ เสื้อกับไมค์ไวเลสมันขูดกันครับ ใส่เสื้อผิดตัวครับ ดูนะความเร็วตอนนี้ความเร็วที่42นะครับ มันเป็นถนน4เลนนะมันถ่ายทอดสดง่ายนะครับ คนเดินซ้ายนะคนเดินซ้าย คนเดินซ้ายนะ คนเดินซ้ายคนเดินซ้าย ยิงขึ้นมาอีกแล้วนะ รถจอดซ้ายนะ ความเร็วที่57นะครับตอนนี้ เสื้อขาวนี่ความเร็ว57นะ เร็วมากครับ มาแล้วนะ มาถึงกลุ่มผู้นำแล้วครับอันนี้คือผู้นำนะครับ ผู้นำปั่นอยู่ที่ความเร็ว51นะครับ ผมไม่อยากบอกความเร็วเลยโอ้ยปั่นกันแบบ รีบครับรีบ หลังตรุษจีนแล้วมีแรงเยอะแล้วนี่ ผู้นำนะครับ ก็แจ้งประชาสัมพันธ์นะอาทิตย์หน้าครับรับชมกันเลยครับสดจริงครับการแข่งขันจักรยานที่โคกกลอยจังหวัดพังงานะครับจังหวัดพังงานะครับประเภททีมนะครับรับรองมันแน่นอนนะครับการแข่งขันที่120 กิโลเมตรนะครับ ผมจะไปถ่ายทอดสดนะครับเจอแน่นอนนะครับ จัดโดยอบจ.จังหวัดพังงานะครับ มันแน่นอนครับงานนี้ครับ 120 โลนะครับนี่ตอนนี้กลุ่มผู้นำนะ ห่างจากกลุ่มหลังนี่ประมาณ50 เมตรนะครับ ไม่ไกลเท่าไหร่นะ50 เมตรนะครับ ลงข้างทาง <laughs> โอ้แต่ทอดสดลงข้างทางไปแล้ว ตอนนี้ผมถ่ายทอดสดกล้อง2ตัวนะ ทาง YouTube ด้วยนะและทางเพจด้วยนะ รถหลังมาครับ หัวล่างครับหัวล่างครับ ไปอย่างเดียวครับ ลงครับ ซ้ายนะซ้ายนะซ้ายนะ ระยะทาง80 โลอีกยาวไกลครับ ผมบอกเลยอีกไกลอ่ะ กลุ่มหลังนี่เป็นแผงเลยนะอันนี้กลุ่มหน้านะกลุ่มหน้านะครับ กลุ่มหน้านี่ปั่นอยู่ที่ความเร็ว44นะครับ เร็วมากนะครับ44ยืนนะครับ สุดติ่งกระดิ่งแมวครับ กับลิกอร์เรสซิ่งนะครับครั้งที่2นะครับ ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ รุ่นผู้หญิงปล่อยไปแล้วนะครับกับรุ่นท่องเที่ยวนะครับ ตอนนี้ก็เป็นรุ่นผู้ชายครับสายโหดนะสายโหด อันนี้ช่างอู๊ดนะช่างอู๊ดนะครับหัวลากช่างอู๊ดนะครับ รถเก่งไว้ก่อนนะครับ ลากกันอยู่แล้วตอนนี้ข้างหลังก็พยายามขึ้นมาแล้ว ดูนะ ผมเกี่ยวเจ็บตัว มาแล้ว80 โลครับ80 โล โอ้ยข้างหลังกลุ่มเบลอเลยครับ ผมว่าข้างหลังก็มันนะเดี๋ยวเราย้อยไปดูด้านหลังนิดนึงก็ให้กลุ่มหน้าไปก่อนนะเดี๋ยวเราให้กลุ่มหน้าไปก่อนนะ